มื้อนี้สิเข้าสวนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแขกสิเข้าสวนเก็บ เก็บฟักค่ะพี่น้องนี่เต็มอยู่จ้ะ เต็มเลยค่ะ ออก ออกหน่วยเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ อันที่ออกหน่อยๆก็มีค่ะ อันนี้เราสิเก็บไปแบ่งปันเพื่อนบ้านกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน่วยใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บกันค่ะพี่น้องจ้า แล้วนี่ก็ใหญ่เติบอยู่ค่ะ เห็นเพิ่นบอกว่าอันไว้แก่มันสิกินบ่แซ่บเนาะ จะกินไม่อร่อย เราก็เลยมาเก็บ นะคะ เดี๋ยวเอาอัน น้ำออก เอาแว่นออกก่อน ว่างๆมื้อนี้แดดบ่มีจ้ะ แดดไม่ค่อยมีเลยวันนี้ แดดไม่มีจ้า นี่ลูกใหญ่มาก อันนี้ลูกลูกแรกที่เราเก็บ มันก็ใหญ่ เราจะมาเก็บฟักไปแบ่งปันเพื่อนบ้านจ้า น้ำออกเนาะ เพราะมันเป็นน้ำเนาะ ขน ขน แต่ว่าเบิ่งหน่วยข้างในจ้ะ อันนี้เราจะยังไม่เก็บเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้จะยังไม่เก็บ อันนี้เราจะเก็บไว้ ลูกใหญ่นี้เราจะเก็บไว้ ตัวนี้เราจะเก็บไว้ค่ะ นี่ค่ะกำลังออก ออกลูกออกหมากเต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็กำลังออกติด กำลังติดอยู่ ฝั่งโน้นก็เยอะค่ะ ลูกนี้อีกสองวันสามวันก็เก็บได้แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะเบิ้ง ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะพาดนี่ไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะกำลังติด ทางนี้ก็กำลังติดลูกดกค่ะ เหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ พามาเบิง นี่ค่ะ ดกนะคะ ดกดก เต็มอยู่จ้ะ ทางนี้ก็เต็มอยู่ นี่ค่ะ ฟักที่เราปลูกไว้ค่ะ ไอ้แขกพาเขาสวนเบิง เดี๋ยวเราไปดูของเราที่เราเก็บ เราเก็บแค่สามลูกพอเนาะจ้ะ แค่นี้พอจ้ะพี่น้อง นี่ ฝักลูกใหญ่ๆเลยค่ะ เก็บฝัก เก็บฝักบรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้บรรยากาศดี บ่มีแดดค่ะพี่น้อง มีแดดเลย อันนั้นคือเสียงเพิ่นตัดหญ้าให้ ให้วัวเนาะค่ะ ฝั่งนี้ก็ปลูกพริกไว้ค่ะ ปลูกพริกไว้ พริกขี้หนู มีแต่พริกขี้หนู ติดลูกเยอะมาก พริกขี้หนูค่ะ อันนี้ก็ต้นหมากเม่าค่ะ ออกลูกไปชุดหนึ่งแล้ว พริกนั้นก็กำลังติด กำลังอันออกดอกติดลูกอยู่เนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ